สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพตื่นเช้ามาวันนี้ก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยครับซึ่งขณะนี้ก็มีฟันธงแล้วอยู่ไม่กี่คนที่ไปเล่นต่างประเทศครับไม่ว่าจะเป็นทางน้องสองวิภาวีน้องบีมพี่แป้นพรพันธ์เกิดปราดครับเท่าที่เป็นทางการก็มีอยู่เท่านี้ แต่ทีนี้ครับพอมาเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับมีเพจหนึ่งซึ่งหลายช่องก็ได้นำข่าวลงไปเรียบร้อยแล้วช่องนี้นั่นก็คือ ASEAN Volley Gossip นั่นเองซึ่งเป็นเพจที่ได้รับความน่าเชื่อถือพอสมควรครับเขาก็บอกว่าอาจจะมีคนไทยครับนักกีฬาไทยได้เข้าไปเล่นอยู่ที่ลีกของญี่ปุ่นในทีม PVF Blue Cat อีกหนึ่งคนครับโพสต์ของทางช่องนี้เขาก็บอกว่าขณะที่แอดกำลังเมาส์ในเรื่องลีกญี่ปุ่นกับเพื่อนวัยรุ่นยุค 90 อยู่เรื่องบอลเร็วที่น่าจะอยู่ในลีกนี้ต่อไป2คนส่วนอีกหนึ่งคนอาจจะรับประทานแห้ว แล้วก็มีแมวสีน้ำเงินข้างบ้านร้องว่าเซ็นแล้วเซ็นแล้วเซ็นแล้วให้ได้ยินว้าวุ่นกันทั้งวงเลยทีนี้เซ็นแล้วอับกับกรุยาของแมวตัวนี้ตีความได้ว่านักกีฬาคนนี้ยังไม่เคยเล่นลีกญี่ปุ่นมาก่อนด้วยแล้วก็แถมท้ายขึ้นมาอีกบอกว่าอย่าเชื่อแอดแต่จับตาดูแมวสีน้ำเงินตัวนี้ไว้ให้ดีค่ะนี่ก็คือสิ่งที่ฮือฮาขึ้นมา <laughs> พอสมควรครับ พูดได้ว่าหลายช่องเนี่ยครับก็นำไปเป็นคอนเทนต์เนื่องจากว่าความน่าเชื่อถือของเพจนี้แหละครับ FU Blue Cat นี่ท่านผู้ชมครับพ่อใหญ่โนดจำเท่าที่จำได้นะเมื่อเร็วๆมานี้ครับ 4T ก็ได้เฉิดฉายอยู่ที่นี่แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แล้วก็ทีมนี้เคยมีคนไทยไปอยู่หลายคนนะไม่ว่าจะเป็นชชูออนโมเม หทัยรัตน์อย่างนี้นะครับถ้าพ่อใหญ่โนดจำไม่ผิดนะถ้าพ่อใหญ่โนดพูดผิดเนี่ยก็ ทักพ่อใหญ่โนดเข้ามาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะพ่อใหญ่โนดนี่ก็มาใหม่พอสมควรนะเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอล ซึ่งทีมนี้ครับเป็นทีมที่ค่อนข้างจะชอบปั้นดาวรุ่งดวงใหม่2 ปีมานี่ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่รู้จักอุมุระแอนนาอุมุระแอนนาอยู่ทีมนี้มา2 ปีแล้วนะครับ แต่น้องก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เนื่องจากว่าน้องยังอายุน้อยๆเป็นนักกีฬาฝึกหัดของทางสโมสรเขานั่นเองลีกญี่ปุ่นนี่เขายังมองเห็นว่านักกีฬาวอลเลย์บอลไทยเนี่ยยังมีคุณภาพยังขายได้ยังพอที่จะมีความน่าเชื่อถืออยู่เขาก็เลยติดต่อให้ไปเล่นที่ทีมเขา ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าทีม PFU Blue Cat เนี่ยเคยมาเล่นในลีกของเวียดนามในคราวนั้นรู้สึกจะมีนักกีฬาไทยคนหนึ่งอยู่ในนั้นด้วยนั่นก็คือน่าจะเป็นหทัยรัตน์ครับหรือว่าน้องเหมียวถ้าจำไม่ผิดนะเขาเคยเข้ามาเล่นอยู่ในทัวร์นาเมนต์ที่เวียดนามจัดขึ้นมา แต่ทำไม ไม่มีนักกีฬาเวียดนามเข้าไปอยู่นะยกเว้นโฟทีนี่รู้สึกจะหมดสัญญาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเอาละวกกลับเข้ามาในเรื่องราวต่อไปครับสำหรับนักกีฬาไทยที่ไปเล่นอยู่ที่ญี่ปุ่นฤดูกาลที่แล้วนี่ครับพ่อใหญ่โนดนับได้อยู่7คนนะถ้าพ่อใหญ่โนดนับผิดขออภัย ก็มีน้องเพียวน้องไก่กับตันแนนแล้วก็เตยหัตถยาครับพี่เตย แล้วก็มีใครอีกล่ะ มีบีมแล้วก็มีชิตาพรบอบอแล้วใครอีกหนอคนหนึ่งนั่นแหละครับที่เข้าไปเล่นนะฤดูกาลนี้ใครล่ะจะได้เข้าไปเล่นบ้างเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงลีกพอสมควรอยู่นะญี่ปุ่นเท่าที่พระเยโนติดตามข่าวคราวมา ไม่เหมือนเดิมครับ ในการคัดเลือกตัวนักกีฬาเข้าไปเล่น รวมถึง การเพิ่มทีมขึ้นมาอะไรอย่างนี้ครับ นักกีฬาไทยจะได้เข้าไปเล่นกี่คน มาดูคอมเมนต์ของคนไทยครับที่พอได้ข่าวว่ามีแมวตัวหนึ่งกำลังจะไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับตามที่เพจดังเพจนี้ได้กล่าวเอาไว้ครับบางคนก็มาบอกว่าน่าจะเป็นตาลนะถ้าได้ไปต้องขอบคุณทางทีมงานญี่ปุ่นเลยน่าจะเห็นน้องตอนน้องอยู่สำรองตลอดเอาน้องไปฝึกให้เก่งๆแล้วกลับมานะคะ <laughs> เอาล่ะครับมีท่านหนึ่งก็บอกว่าขอให้เป็นน้องบอลเร็วจากโคราชท่านหนึ่งก็บอกว่าโอ้อยากจะเข้าแก๊งวัยรุ่น90ด้วยคน น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ท่านใดท่านหนึ่งนะครับอ๋ออาร์ตสปอร์ตครับอ๋อคุณอาร์ตสปอร์ตแอดมินอาร์ตสปอร์ตครับ คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่านางฟ้าตกสวรรค์นี่ใครคะ <laughs> ท่านต่อไปบอกว่าปลื้มจิตหรือเปล่า <laughs> ปลื้มจิตเนี่ยน่าจะเอาไปเป็นโค้ชอะไรประมาณนี้น่าจะใช่นะครับไปเป็นสตาฟ ท่านหนึ่งก็บอกว่าแมว และก็คิดถึงนุกนิกแต่ถ้า MB ก็ไม่น่าจะใช่แล้วก็มีคนมาตอบกลับอีก6คอมเมนต์เลยนะคนนี้ก็มีบอกว่า ตาน้อยอีกคนหนึ่งก็ตาน้อยอะไรประมาณนี้ครับคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า แมวเหมียวหรือเปล่า วัชริยานวลแจ่มหรือเปล่าคนหนึ่งก็บอกว่ากีตาร์วารุณี อีกคนหนึ่งก็มาบอกว่ากรีดพี่หน่องได้ไหมอยากเห็นแกเล่นมากนะ ท่านต่อไปก็บอกเปียโน คนหนึ่งก็มาตอบบอกว่าถ้าแมวก็ต้องชัชชุออนไม่ใช่หรือ แมวนี่มันเป็นชื่อของทางสโมสรเขานะครับก็คือแมวสีน้ำเงินแมวสีฟ้านั่นแหละ PFU Blue Cat ขั้นต่อไปก็บอกว่า Blue Cat เนี่ยชื่อสโมสรค่ะชัชชุออนอยู่ที่เมจิก็เงินหนาดีอยู่แล้วไป PFU อาจไม่ใช่ทางเลือกนะ แล้วคนหนึ่งมาตอบกลับว่าทีมเก่าของโฟทีค่ะสมัยไปเล่นอยู่ญี่ปุ่นบอบอก็เคยอยู่ทีมนี้ค่ะส่วนปัจจุบันบอบอยังต่อสัญญากับฮิเมจิอีกหนึ่งฤดูกาลท่านต่อไปก็บอกว่าตาน้อยไหม ท่านต่อไปก็บอกว่าทิชากรมีข่าวว่าจะไปเล่นที่อาเซอร์ไบจานอาจจะเป็นวัชริยาหรือเปล่าวัชริยานี่ก็คือบอลเร็วของหญิงไทยครับที่เคยไปเล่นอยู่กับ VTV นายเบียนดินครับนั่นแหละครับ คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่าวัชนิยานวลแจ่ม <laughs> เอาอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าถ้าให้เดาเราเดาว่าเหมียวนะ เพราะว่ามีข่าวว่าทีมสุพรีมเซ็นสัญญาให้กับไก่วิมลรัตน์เข้าทีมแล้วสุพรีมอาจจะปล่อยบอลเร็วออกบอลเร็วในสโมสรสุพรีมเยอะค่ะ ท่านหนึ่งก็มาตอบกลับบอกว่าแมวเนี่ยเท่ากับเหมียววัชริยาจบ <laughs> หลายคนก็ว่าทำไมนึกถึงเหมียววัชริยาจัง ท่านต่อมาก็บอกว่าคนที่ยังไม่ได้ไปเล่นลีกยุ่นเนี่ยก็คือทิชากร วิลัญยุภาสสิภาพรถ้าจะให้ฉีกเลยน้องเฟิร์นวริศราไหมอยากให้นางโกลีกยุ่นท่านหนึ่งก็ออกมาคอมเมนต์บอกว่างั้นปักเลย เหมียววัชริยาค่ะ คนหนึ่งบอกว่าบอลเร็วนี่ตาน้อยท่านต่อมาก็บอกว่าแมวคิดถึงนุกนิกแต่ถ้า MB ก็ไม่น่าจะใช่ <laughs> เป็นไปได้หมดครับว่าจะเป็นใครเพราะว่าเราเล็งตัวไหนก็สีคือทั้งนั้นเลย <laughs>